สาระทักษะการดำเนินชีวิต ทช สามสามศูนย์หนึ่งสาม รายวิชาการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค แนวทางการเลือกบริโภคอย่างฉลาดและปลอดภัย ก่อนที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้า และบริการสุขภาพ ผู้บริโภคต้องสามารถแยกความต้องการของตนเองได้ว่า เป็นความต้องการแท้หรือเป็นความต้องการเทียม แล้วพิจารณาในการเลือกซื้อให้ดี เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สิ่งที่ควรคำนึงก่อนเลือกซื้อและบริโภคผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทุกชนิด ควรศึกษาฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง อย่างน้อยต้องมีฉลากภาษาไทย ชื่อของผลิตภัณฑ์และที่ตั้งของผู้ผลิต หรือผู้แทนจำหน่าย วันเดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุ สำหรับผลิตภัณฑ์บางชนิดจะมีการแสดงส่วนประกอบหรือตำรับ วิธีบริโภค ข้อควรระวังในการใช้ของแต่ละผลิตภัณฑ์เพิ่มด้วย ในการซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้า หรือบริการสุขภาพ จะต้องมีความละเอียดในการพิจารณาถึงประโยชน์ที่ตนเองจะได้รับจากสินค้า และบริการให้ดีเสียก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการนั้นๆ อย่าให้เสียเปรียบผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการ ถ้าพบว่ามีผลิตภัณฑ์ สินค้า หรือบริการสุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน ควรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบทันที เพื่อจะได้ดำเนินการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้า และบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐาน หรือมีการรับรองคุณภาพ กล่าวคือ มีเครื่องหมายมอกหรือมีอยเป็นต้น ถ้าได้รับความไม่เป็นธรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการ ให้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค ดังนี้ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมอนามัย กรมการค้าภายใน กรมทะเบียนการค้า กรมที่ดิน สำนักงานมาตรฐานการผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัด